The Greatest Grand Sale ลดใหญ่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ลดทั้งศูนย์ลดทั้งห้าง The Greatest Grand Sale ลดใหญ่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ลดทั้งศูนย์ลดทั้งห้าง
ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั่วไทย สิทธิพิเศษสำหรับสมาชิก The วัน ช็อปและลุ้นรางวัลรวมมูลค่า สี่จุดห้า ล้านบาท ลุ้นบัตรกำนัลช้อปปิ้งฟรี สี่แสน บาท และรางวัลอื่น ๆ กว่าร้อยรางวัล สี่สิบ Top Spender รับ gift card มูลค่า หมื่นห้าพัน บาท บัตรเครดิต Central The วัน รับเครดิตเงินคืนสูงสุด สิบเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องแลกคะแนน แลกรับเครดิตเงินคืนสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จากบัตรเครดิตมากมาย ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์สูงสุด ยี่สิบสี่ เดือน ช็อปแจกแลก point ทุกวัน รับ point The วันสูงสุดคูณ สาม กว่า สามร้อย ร้านค้า แลก สองร้อย point รับส่วนลด หนึ่งร้อย บาทกับร้านที่ร่วมรายการ แลก หนึ่งพัน point รับส่วนลด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ที่ร้านค้าในเครือเซ็นทรัลรีเทล ช็อปวันพุธหยุดโลกร้อนรับฟรีถุงผ้าเวสเดย์หนึ่งใบมูลค่า สามร้อยห้าสิบ บาท ช็อปยกแก๊ง หนึ่ง มิถุนายน หกสิบหก ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกสิบหก ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั่วประเทศ